เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ Online กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว Oppressor Mark ทู นะครับก็มอไซค์บินนั่นแหละนะครับก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ต้องซื้ออะไรก่อนนะครับถึงจะซื้อมอไซค์บิน Mark สอง ได้นะแล้วก็ทำไมมันถึงมีสองราคานะครับแล้วเราจะต้องทำยังไงถึงจะสามารถปลดล็อกอีกราคาหนึ่งได้ก็ก่อนจะเริ่มกันเนี่ยขอแรงเพื่อนๆช่วยกันกระทืบไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับก็มาที่อย่างแรกเลยแล้วกันนะครับผมที่เราต้องมีเนี่ยก็คือ Night Club นะครับก็ในวันที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับ Night Club เนี่ยกำลังลดราคาด้วยนะครับก็จะเริ่มต้นประมาณ สี่แสน ขึ้นไปนะแต่ถ้า Night Club ไม่ลดราคาเนี่ยก็จะราคาเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งล้านกว่าๆนะครับที่เราจำเป็นจะต้องมี Night Club เนี่ยก็เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องมีที่จอดรถสำหรับรถเทเลไบด้วยนะครับแน่นอนว่าอย่างต่อไปที่เราต้องมีเนี่ยก็คือรถเทเลไบนะครับก็ราคาของรถเทเลไบเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับซึ่งยังไม่รวมพวกของแต่งภายในรถนะส่วน Mark สองเนี่ยก็จะมีอยู่สองราคานะครับก็คือ สองล้านเก้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับผมกับสามล้านแปดแสนเก้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ นะครับถ้าเพื่อนๆอยากซื้อในราคา สองล้านเก้าแสนสองหมื่นห้าพัน เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นจะต้องทำภารกิจ Client Job ที่อยู่ในรถเทเลไบก่อนนะครับก็จากที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าเราจำเป็นจะต้อง complete ห้า mission จากรถเทเลไบนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกราคา สองล้านเก้าแสนสองหมื่นห้าพัน ได้นะครับซึ่งบางภารกิจเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขว่าจำเป็นจะต้องมีห้องโดรน station ด้วยนะครับในการทำภารกิจนั้นๆซึ่งห้องโดรนนี้จะสามารถซื้อเพิ่มให้กับรถเทเลไบได้เลยนะครับในราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับหรือบางภารกิจเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเพื่อนมาช่วยทำด้วยนะส่วนเรื่องที่ควรซื้อราคาไหนเนี่ยผมก็ให้เพื่อนๆไปบวกลบแล้วก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะส่วนตัวผมเนี่ยผมซื้อราคาเต็มไปนะครับที่ราคา สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ นะครับเพราะคิดว่าห้องโดรน station เนี่ยผมคงยังไม่ได้ใช้นะเก็บเงิน แปดแสน เนี่ยไปรวมแล้วก็ซื้อรถมาใช้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็รอมันลดราคาก่อนแล้วค่อยมาใส่ห้องโดรนทีหลังแทนก็ได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูของแต่งกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งเพื่อนๆจำเป็นจะต้องซื้อห้องแต่งรถเพิ่มให้กับรถเทเลไบด้วยนะครับในราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะก็ตรงนี้เนี่ยถ้าแรกๆคิดว่าจะยังไม่แต่งเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้ามีไว้เนี่ยมันก็ดีกว่านะครับเพราะว่ามันสามารถเอาไว้จอดรถ Mark สองได้เลยนะครับก็ในอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพวก flare ที่ไว้ดึง missile ที่มีคนยิงมาหาเราเนี่ยออกไปหา flare แทนนะครับส่วนอันที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นการที่แบบว่าพอกดใช้แล้วเนี่ยผู้เล่นคนอื่นเนี่ยจะไม่สามารถล็อกเป้าเราได้สักระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้นานมากนะส่วนอันอื่นๆน่ะก็จะเป็นพวกเอ่อควันเป็นสีอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเวลาขับไปก็ยิงควันไปสนุกสนานนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานอ่ะไอที่ใช้งานเนี่ยก็จะเป็นพวก flare กับไอ chaff ที่ผมใช้อยู่นี่มากกว่านะครับก็ใน Engine เนี่ยมันก็จะมีให้แต่ง Engine Block ด้วยนะครับมันก็จะเปลี่ยนนิดนึงอ่ะไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะครับ ข้างในเนี้ยนะ แล้วก็มันจะเป็น Engine Tune นะครับก็แน่นอนว่า Level สี่นะดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูลายกันต่อเลยแล้วกันนะจะมีค่อนข้างเยอะนะครับประมาณยี่สิบกว่าลายเลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะอ่ะผมอธิบายไม่หมดนะครับก็ลองไปเลื่อนๆกันดูแล้วกันนะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับลายก็เดี๋ยวมาลองดูสีกันสักหน่อยแล้วกันนะเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับตรงนี้จะมีสีค่อนข้างเยอะมากๆนะเจ็ดสิบกว่าสีเลยนะครับ โคตรเยอะเลยนะก็ลองดูแล้วกันนะว่าเพื่อนๆชอบสีไหนก็ไปเลือกเลือกใส่กันเอาเองแล้วกันนะครับก็มาที่อาวุธแล้วกันนะครับผมมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างนะก็จะเป็นปืนกลธรรมดา machine gun ธรรมดานะครับกับ machine gun ที่เป็นกระสุนระเบิดนะครับแล้วก็เป็น missile นะตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเอา missile ดีกว่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ง่ายกว่านะแล้วก็สะดวกกว่าด้วยนะครับไอ้ที่มันเป็นกระสุนระเบิดเนี่ยมันค่อนข้างเล็งยากแล้วก็ค่อนข้างช้านะครับในเรื่องของของแต่งเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปเลือกๆกันดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ว่ามันสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างแล้วกันนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยก็คงจะเอาไว้ใช้เดินทางไปไหนมาไหนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสะดวกแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเดินทางได้เร็วขึ้นนะครับประหยัดเวลาไปได้เยอะนะหรือจะเอาไปป่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็ได้เช่นกันนะในทางกลับกันเนี่ยเราก็อาจจะเอาไว้ป้องกันตัวก็ได้เช่นกันนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับเพราะเราสามารถใช้ เอ็ม ซี เรียกมันมาจอดอยู่ตรงหน้าหรือใกล้ๆเราได้เลยนะครับยิ่งตอนส่งของในธุรกิจ เอ็ม ซี เนี่ยที่เรามักจะสุ่มได้ยานพาหนะ สามถึงสี่ คันมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็สามารถช่วยประหยัดเวลาขากลับไปได้เยอะพอสมควรนะเพราะว่ามันสามารถเรียกออกมาได้เลยนะครับส่วนถ้าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับ ซี อี โอ เนี่ยหรือว่าอย่างอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถเรียกได้โดยการเข้าไปที่เมนู Service นะครับแล้วก็เลือกที่ Terrorbyte นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กดที่ Request Oppressor Mark ทู นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าจะเรียกได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องเอา Mark ทู ไปจอดไว้ในรถ Terrorbyte ด้วยนะครับก็ถึงแม้ว่าการเรียกแบบนี้เนี่ยจะใช้เวลานานกว่าการเรียกแบบใช้ เอ็ม ซี ก็ตามนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับก็สรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับผมก่อนจะมี Mark ทู เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นจะต้องมี Night Club ก่อนนะครับที่ราคาเริ่มต้นประมาณหนึ่งล้านสามแสนนะครับแบบไม่ลดราคานะแล้วก็จำเป็นจะต้องมีรถ Terrorbyte ด้วยนะครับที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ปัดเศษไปคร่าวๆว่าน่าจะมีเงินก่อนเนี่ยประมาณสองล้านเจ็ดถึงสองล้านแปดนะครับก็ไม่รวมกับมอไซค์บินนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกซื้อราคาไหนกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปบวกลบกันเอาเองแล้วกันนะก็ในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็ทำได้ดีสมกับราคามันมากๆแล้วนะครับก็ไม่ว่าจะเอาไปใช้ในการทำธุรกิจหรือว่าทำ job ทำ mission อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันช่วยเราประหยัดเวลาแล้วก็ไม่เราไม่ต้องลงไปยิงเองด้วยนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็จะช่วยเราลดระยะเวลาในการเดินทางไปได้เยอะมากเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับผมว่ามันจะคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบาย